ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ คุณแม่กลับมาจากวัดแล้วจะมาทำคลิปผ้าราคา 1,500 นะคะ รอบโยน 1,500 ค่ะ โยนทุนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ วันนี้วันพระนะคะ คุณรักษาพระคุ้มครองทุกท่านนะคะ มีเสียงเครื่องรบกวนนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ ทำความสะอาดหน้าบ้านค่ะ ค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ลายทางด่วนค่ะ สีม่วงราคา 1,500 บาทนะคะ โยนทุนนะคะ คุณแม่ทุนน้อยค่ะ คุณแม่ต้องโยนทุนนะคะ ค่ะ ต้องหมุนค่ะ หมุนไปหมุนมานะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เป็นลายทางด่วนนะคะ ค่ะ ผ้าสามตะกอลายทางด่วน ค่ะ ราคา 1,500 บาทนะคะ ราคาโยนทุนนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เป็นราคาโยนทุนนะคะ 1,500 บาทนะคะ วันนี้คุณแม่มีผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ เป็นลายทางด่วนนะคะ โยนทุนนะคะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เราต้องหมุนทุนไปหาของมาใหม่นะคะ คุณแม่ทุนน้อย คุณแม่ต้องทำแบบนี้นะคะ ลูกค้าเข้าใจคุณแม่นะคะ ค่ะ หมายเลข8ขาวดำค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ราคาโยนทุน 1,500 บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ 1,500 บาทนะคะ วันนี้ค่ะโยนทุนแล้วค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะ วันนี้ได้ราคา 1,500 นะคะ 1,500 บาท เป็นผ้าโยนทุนนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ แจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ งามทุกผืนนะคะ หมายเลข8นะคะ ขาวดำค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ดูคุณยายอยู่ยังไม่ได้ขาวดำค่ะ คุณยายมาได้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ มีแต่ลายสวยๆนะคะทางด่วนนะคะทางด่วนทางตรงนะคะ ทางด่วนทางตรงนะคะหมายเลข14นะคะ แดงค่ะแดงชมพูแดงอมชมพูนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะคุณยายแก่อยู่นะแต่คุณยายไม่ขายผ้าไหมแก่เหมือนยายนะขายผ้าไหมสีสดใสนะคะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ 1,500 บาทเป็นราคาโยนทุนนะคะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,500 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะหลุดจำนำราคาพอหยิบพอจับนะคะเป็นราคาโยนทุน 1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะออกโทนสีน้ำเงินอ่อนๆนะคะสวยงามมากค่ะแต่ละผืนนะคะเป็นลายทางด่วนนะคะ 1,500 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะวันนี้มีของสวยของงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกวันนะคะ ค่ะแต่ละวันก็ได้แต่ผ้าสวยๆมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะเนื้อผ้าดีมากค่ะเกรด A นะคะผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะคุณแม่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับผ้าไหมมือสองนะคะถ้าช่วงนี้ฝนตกผ้าไหมมือสองไปหาลำบากนะคะต้องเอาผ้าหลุดจำนำมา ออกมาสลับสับเปลี่ยนกันก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,500 บาทนะคะงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ ค่ะ ช่วยคุณยายนะคะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีจากคุณยายนะคะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกวันนะคะ ค่ะ ค่ะหมายเลข19นะคะ ค่ะหมายเลข19ค่ะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะทักแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์มาได้ค่ะ ค่ะ add ไลน์ก็หาคุณยายนะคะทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ add ไลน์นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ตอบลูกค้าทำลายนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ ค่ะราคา 1,500 บาทนะคะราคาพอหยิบพอจับนะคะราคาเป็นราคาโยนทุนนะคะ 1,500 บาทค่ะ
เอาเด้อ
ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะคุณยายน้อมรับตอบทางไลน์นะคะเพราะว่าเราดูกันทาง YouTube และเวลาตอบกันตอบลูกค้าทำไลน์นะคะ ค่ะ เด่นชัดคือทำลายค่ะ ค่ะสวยในตาผืนไหนงามในตาผืนไหนนะคะสีม่วงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะงามผืนไหนสวยผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะลายทางด่วนนะคะสีนี้เป็นสีม่วงค่ะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ สีม่วงนะคะ ค่ะอย่าลืม add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นราคาโยนทุนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะคุณยายติดหมายเลขเลยนะคะ ส่งหมายเลขให้คุณยายดูค่ะ อันนี้สีเทามุกนะคะ ค่ะหมายเลข7นะคะสีเทามุกนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ นิ่มทุกผืนสลวยทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะทักคุณยายมาเลยนะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่าน ค่ะ กระซิบเบาๆช่วยคุณยายคลิปละผืนนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะช่วยคุณยายคลิปละผืนค่ะ มีผ้าไหมไว้บ้านเยอะๆยิ่งดีนะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะเวลามีลูกหลานออกเหย้าออกเรือนไปเป็นของขวัญให้กับลูกกับหลานเรานะ ค่ะ เป็นน้ำใจที่ประเสริฐนะคะเป็นผ้าไหมนะคะคือเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากที่สุดนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนเทามุกนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ เป็นราคาโยนทุนนะคะ หมายเลข14ค่ะ หมายเลข12ค่ะ ทางด่วนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หมายเลข12ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ 1,500 บาทเป็นราคาโยนทุนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะใส่กลางวันก็สวยกลางคืนก็โดดเด่นนะคะงานกินเลี้ยงยิ่งสดใสโดดเด่นมากค่ะผ้าไหมใส่เวลาไหนสวยทุกเวลานะคะเวลาเราขยับตัวเคลื่อนย้ายนี่ค่ะผ้าไหมจะเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านนะคะเพราะว่าเขาขึ้นเงาค่ะ ใส่ผ้าไหมเสริมสง่าราศีให้กับตัวท่านนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ ค่ะอย่าลืมผ้าไหมสวยสุรินทร์ของแม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนเพื่อนหนีจากคุณยายรักคุณยายนานๆค่ะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ตลอดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะเป็นลายทางด่วนนะคะช่วงนี้คุณยายได้ลายทางด่วนมา2เที่ยวแล้วค่ะ ค่ะช่วงนี้ผ้าไหมวัตถุ เส้นไหมนี่ค่ะวัตถุดิบไหมนี่แพงมากนะคะ ค่ะจะขึ้นของทุกอย่างลอยตัวขึ้นตัวทุกอย่างนะคะหมายเลข10นะคะ ค่ะขึ้นทุกอย่างค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะลอยตัวทุกอย่างนะของทุกวันนี้ค่ะ ค่ะเส้นไหมแพงมากค่ะ ค่ะกลุ่มแม่บ้านที่ทอผ้าไหมส่งตลาดก็ ค่ะเริ่มบ่นกันแล้วค่ะเริ่มจะไม่มีแรงทอผ้าแล้วค่ะเพราะว่าเส้นไหมแพงขายราคาก็ขายราคาเดิมค่ะ ค่ะจะพุ่งขึ้นไปกว่านี้ก็ขายไม่ได้ค่ะ แต่เส้นไหมนี้แพงมากค่ะ แม่บอลรักผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะวันนี้ได้ลายทางด่วนมาโยนพิเศษราคา 1,500 บาทนะคะเป็นราคาโยนทุนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ 1,500 บาทนะคะ สวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะแม่บอลรักผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะวันนี้ได้แต่ของสวยๆมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ งามทุกผืนเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะอย่าลืมค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ ค่ะกดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ ค่ะเป็นลายทางด่วนนะคะ หมายเลข15นะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะลายทางด่วนผ้าสามตะกอนะคะเนื้องานสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าแน่นนะคะแน่นนิ่มนะคะ ค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะเนื้อผ้าจะแน่นนิ่มค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะหมายเลข15นะคะ ค่ะเป็นลายทางด่วนนะคะสวยในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะเพราะว่าเบอร์โทรของคุณแม่นี้ก็ใส่ไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายทางด่วนนะคะ ผืนนี้ออกโทนสีน้ำเงินนะคะ ค่ะไหมน้อยกำมือเดียวนิ่มค่ะนิ่มสวยงามมากค่ะหมายเลข4นะคะ ค่ะสวยโดดเด่นทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นให้ดูนะคะทักคุณยายมาค่ะ ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ผ้าสามตะกอนะคะ 1,500 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะภาพนิ่งนะคะ ค่ะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งทำลายนะคะส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณยายปรับแสงสีไม่เป็นนะคะคือ หยิบกล้องขึ้นมาก็ถ่ายทำเลยนะคะถ่ายคลิปนะคะปรับแสงสีไม่เป็นไม่รู้ว่าแสงขนาดไหนสีขนาดไหน ก็คือทำตาม ของคนเฒ่าคนแก่นั่นแหละค่ะ ค่ะทำไปเรื่อยๆของคุณยายนั่นแหละค่ะ อะไรไม่ถูกใจถูกอกถูกใจก็ทักคุณยายมาได้บอกคุณยายมาได้นะคะเพราะว่าคุณยายก็จบปริญญาป.4 คุณยายก็เท่าคุณยายนี่แหละค่ะ ค่ะได้อยู่ค่ะการพูดกันจาได้ค่ะแต่ว่าเรื่องแสงสีการปรับนี้ไม่เป็นค่ะ ทำไม่เป็นนะคะตรงแบบตรงมาเลยค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะสวยค่ะราคา 1,500 บาทเป็นราคาผ้าโยนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ลายทางด่วนนะคะ ค่ะงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะวันนี้ได้ราคาพิเศษ 1,500 บาทนะคะ สวยงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะแอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายเบอร์โทรของคุณยาย ID ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะให้ทักคุณยายมาเลยค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะคุณยายแก่ๆแต่ขายผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะชอบผืนไหนมักผืนไหนทักคุณยายมาค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นลายทางด่วนนะคะวันนี้ได้ลายทางด่วน ราคา 1,500 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะค่ะ